สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มีเพื่อนๆมาถามว่า เขาบอกว่าโบราณท่านว่า ถ้าปลูกยางอินเดีย ไว้ประดับหน้าบ้านนั้นไม่ดีจริงหรือไม่ มองในมุมในความรู้สึกที่เราเป็นคนชอบต้นไม้นะคะ วันนี้ยามาไขข้อข้องใจจริงๆค่ะ เนื่องจากว่ายางอินเดียนะคะ ที่เขา มองว่าเอาไปทำในพวงหรีดค่ะ เขาก็เลยมองว่ามันไม่เป็นมงคล แต่ความเป็นจริงค่ะทำไมเขาถึงเอายางอินเดียไปใส่ในพวงหรีด เนื่องจากยางอินเดียนะคะ เป็นใบไม้หรือกิ่งไม้ที่ไม่เหี่ยวเร็ว เขาค่อนข้างที่จะรักษาความชื้นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนเด็ดใบออกมา เขาจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนดังนั้นนะคะ ใบยางอินเดียเขาเลยนิยมที่จะเอาไปใส่ในพวงหรีด จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ไม้ที่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เขาเป็นไม้ที่สวยมากๆ และเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดี และที่สำคัญนะคะ เขาดูดซับพวกสารฟอร์มาลดีไฮด์ดีมากๆ ดังนั้นสิ่งสำคัญเรามองที่จุดไหนใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงคือ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษดีๆมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเรามีกิจกรรมในห้องไหนเยอะๆ อย่างเช่นเราเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ที่เรามาอยู่ทำกิจกรรมตลอดทั้งวัน อาทิเช่นดูโทรทัศน์ ทานข้าว หรือจะเป็นนั่งเล่นเกมสนุกสนานด้วยกันกับครอบครัว ดังนั้นถ้าหากเราใส่กระถางไว้และประดับในห้องนี้ บอกเลยค่ะว่าดูดสารพิษดีจริงๆ ฟอกอากาศให้เราได้ดีจริงๆค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมาแนะนำยางอินเดียด่างชมพูนะคะ และบางต้นเป็นด่างขาว จริงๆ ยามีแค่ต้นเดียวที่ยาปลูกนะคะ เสร็จแล้วยาก็ขยายพันธุ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ายาขยายทั้งกิ่งและใบ มาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าวันนี้ยาขยายยังไงมาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนนั่นก็คือ ยางอินเดียด่างชมพูนะคะ และก็ด่างขาวบางใบจะเป็นขาวนะคะ บางใบจะออกเป็นสีชมพูนะคะทุกคน ถ้าอันไหนที่เป็นสีชมพูนะคะ ตัวหลังใบเขาก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ส่วนอันไหนนะคะที่ออกเป็นขาวเขาก็จะด่างเขาก็จะออกขาวๆนิดนึงนะคะ เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนยางอินเดียเขียวหรือว่าดำนะคะ ก็คือเขาก็จะนำใบไป ลักษณะใบของเขาจะเรียวค่ะทุกคน จะเรียวนะคะ แข็ง มันเงาสวยและอยู่ได้นานนะคะ การขยายพันธุ์ง่ายมากๆค่ะ จะขยายด้วยใบ หรือตัดกิ่งใบ หรือตัดลำต้น คือทำได้หมดเลยนะคะทุกคนและขยายได้ง่าย จริงๆ แต่ก่อนเราจะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้ เราจะนำเข้าจากจีนซะส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็น ยาก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่ตอนนั้นยาต้องการที่จะปลูก ยาก็ต้องลงทุนซื้อ1ต้นค่ะทุกคน พอซื้อ1ต้นจริงๆ ต้นแบบเล็กมากๆเลยนะคะ น่าจะเท่ากับ1ข้อ1คืบยานะคะ พอยาซื้อมาปรึบเราก็อยากรู้วิธีว่าเราอยากขยายเองค่ะ เราก็เลยต้องทำการขยายก็จะได้ต้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะทุกคน ดังนั้นวิธีขยายนะคะของยาขยายโดย 1 ใช้ใบขยายค่ะ ก็คือชำใบลงไปแบบนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะ เขาจะสดชื่นและยังอยู่ได้นานมากๆ นี่อยู่เป็นเกือบ2เดือนนะคะทุกคน นี่คือยาชำใบเลยนะคะ 2ค่ะทุกคน ยาก็เอากิ่งธรรมดานี่นะคะที่ไม่มีใบเลยเสียบลงไป เราก็จะได้ยอดใหม่แบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ยาเอามาให้ดูบางส่วนนะคะ เห็นไหมคะทุกคน อันนี้ยาจะชำโดยตัดกิ่งแบบนี้ค่ะ ตัดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นหน่อแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าใบเนี่ยยาเด็ดเขายาเด็ดใบออกไปค่ะ เพื่อที่จะชำใบ แบบนี้ และเหลือกิ่งยาก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีนะคะ จะเป็นอย่าง ยางอินเดียดำยางอินเดียด่าง หรือว่ายางอินเดียขาวอะไรก็ตามนะคะ สามารถที่จะขยายเขาได้เลย วันนี้ ลำต้นทุกคนก็เห็นไปแล้วนะ ยาชำเนี่ยก็จะได้หน่อใหม่แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้มาดูการชำใบนะคะ วันนี้เดี๋ยวยาถอดให้ดูพร้อมๆกันเลยนะ คือจริงๆนะยาก็ตั้งแต่2เดือนยาก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะทุกคน ค่อนข้างดินแบบการชำนะคะ ยาใช้นะคะ ดินนะคะ ดินก้ามปูนะคะ ทุกคนผสมทรายนิดนึงนะคะ ในการชำเพราะว่ายาต้องการให้เขาค่อนข้างน้ำไม่ขังระบายน้ำได้ดีนะคะ เพราะว่าการชำที่ยาต้องใช้ดินนะคะ ผสมทราย เพราะว่าเราต้องการให้ หนึ่งค่ะเขายึดนะคะ ยึดใบไว้ได้ ถ้าเราใช้มะพร้าวสับนะคะ นั่นหมายความว่าเราชำเขาเรียบร้อยแล้วก็ได้ต้นได้กิ่งขึ้นมา เราต้องการประดับ อันนั้นยาขอแนะนำมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ บอกเลยว่าแบบดีมากๆเนี่ยเห็นไหมคะ ต้นเขาจะโตไวระบายน้ำได้ดี ชอบความชุ่มฉ่ำแต่ไม่แฉะนะคะ หากใครแบบวางพื้นที่ในแดดจัดแบบเนี้ยค่ะ เหมือนบ้านยาเนี่ยก็จะวางเจอแดดเลยค่ะ ยิ่งแดดยิ่งด่างนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะให้ดู คือ2 เดือนที่ยาชำใบนะทุกคน อุ้ยรากแบบ คือรากดีมากค่ะทุกคน ทุกคน นี่ค่ะทุกคนยาชำด้วยใบ จริงๆยาอยากจะล้างน้ำให้ดูนะ ดูให้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ นี่คือยาชำใบเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะเกิดใบแบบเนี่ยรากแบบนี้เยอะมากนะคะ นี่ยาชำไว้ ในดินนะคะ ก็อาจจะดำนิดนึงนะคะทุกคน หากใครจะชำอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาก้านใบแบบนี้ค่ะทุกคน และก็แช่ในน้ำเอาไว้นะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่เกิดรากได้เหมือนกันค่ะ ก็ลองชำวิธีแบบใส่น้ำก็ได้ แต่บังเอิญว่าคือยาไม่อยากให้มียุงนะคะ ยาก็เลยชำในดินปกติค่ะ เพราะว่าเวลาเรายาปลูกยาก็ปลูกในวัสดุปลูกทั่วๆไปก็คือทั้งดินหรือว่ามะพร้าวสับยาก็เลยต้องชำในดินแบบนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ชำในดินไปเลย ก็เลยต้องทำแบบก็เลยชำไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้อายุ2 เดือนนะคะทุกคน นี่ยาจะให้ดูอายุ2 เดือนนี้ราก เดี๋ยวยาไปล้างน้ำให้ดูนะคะว่าถ้าล้างน้ำแล้ว รากจะเป็นลักษณะยังไงมาดูกันค่ะ2 เดือน ทุกคนนี่ยาล้างรากแล้วนะคะ อันนี้สะอาดที่สุดแล้วนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าสมมติว่าเราล้างรากถ้าเขาเกิดรากเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะได้หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะสวยขยายด้วยใบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยาให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ นี่คือกิ่งที่นี่นะคะ ที่ยาแบบว่า หักธรรมดานี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวยาหักใบให้ดูนะคะ เดี๋ยวยาหักใบนี้มาให้ดูทุกคน นี่ค่ะยาจะหักใบแบบนี้เลยนะ เอาแค่ใบเดียวแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเอาไปแช่ในน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะปักลงดินนะคะ เราก็จะมีราก เขาก็จะมีรากงอกออกมาตรงส่วนนี้ค่ะ นี่รากงอกออกมาในส่วนนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีรากออกมาเห็นไหมคะ แต่ถ้าใครแช่ในน้ำมันก็จะสวยกว่ายานะ แต่อันนี้คือยาปักลงดินเนาะ เพราะว่ายาสะดวกชอบปักลงดิน เพราะปักทิ้งไว้เลยยังไม่ได้สนใจอะไร เมื่อถึงเวลาประมาณ 2 เดือนยาถึงจะมาแยกนะคะ เปลี่ยนกระถางก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ใครมีนะคะยางอินเดียด่างขาวด่างชมพูนะคะยาขอแนะนำเลยว่าเราไม่ต้องไปซื้อเยอะแยะ แค่ใช้ใบนะคะ ขยายหรือว่าตัดลำต้นนะคะ จะตัดยอดนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็ไปชำต่อได้ ยิ่งตัดนะคะ หน่อเขาก็จะแตกออกแตกกิ่งสาขา ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ และการรดน้ำนะคะ เขาจะชอบรดน้ำจนฉ่ำเลยค่ะทุกคน แต่ว่าวัสดุในการปลูกจะต้องโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ และหากเจอแดดจัดได้ก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่ายิ่งสวยยิ่งออกด่าง ยิ่งมันวาวนะคะ ใบแข็งแรงมากๆเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญหากอยากเป็นไม้ฟอกอากาศดีๆ กิจกรรมหนักๆ อย่างเช่นเราดูโทรทัศน์หรือกิจกรรมเล่นในห้องนั่งเล่นนะคะ ก็อย่าลืมมีต้นไม้นี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ฟอกอากาศ โดยเฉพาะพวกดูดสารพิษฟอร์มาลดีไฮด์ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ดังนั้นยาขอแนะนำเลยค่ะ มือใหม่ก็ไม่ต้องกลัว แค่มี1ต้น ขอให้มีสักใบ2ใบ เราก็จะได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาเพิ่มนะคะ บอกเลยค่ะว่าดีมากๆ มีแค่1ต้น มี2ใบ1ใบ เราก็ขยายเพิ่มได้ค่ะทุกคน ดังนั้นมือใหม่ลองหัดทำแบบยาดูนะคะ อย่างที่ยาบอกค่ะ ต้นไม้อยู่ที่ระยะเวลาค่ะ เราต้องรอเวลาสักนิดนึง กว่าจะขึ้นรากแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาเกือบ2เดือนนะคะทุกคน แต่เราจะได้ต้นไม้สวยๆแบบที่เราเพาะเอง แบบที่เราปลูกเอง เราก็จะรู้ว่าเขามีพัฒนาการอย่างไรค่ะ ตั้งแต่เราชำจนเขาเป็นต้นสวยๆ เป็นหน่อแบบนี้ค่ะทุกคน ดังนั้นก็อย่าลืมมาลองปลูกต้นไม้กันดูนะคะ ไม้ฟอกอากาศอย่างดีแบบนี้จะไม่มีในบ้านได้อย่างไรจริงไหมคะ ที่สำคัญใส่กระถางสวยๆไว้ในห้องรับแขก โอ้โห ยิ่งดีเหลือเกินค่ะทุกคน มอบเป็นของขวัญ มอบไว้ให้กับผู้ใหญ่ในห้องทำงาน หรือไว้ฟอกอากาศในห้องทำงานเราได้ด้วยอีกค่ะทุกคน วันนี้อย่าลืมนะคะ อยากขอแนะนำอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือ ยางอินเดียด่างชมพู ด่างขาวค่ะทุกคน วันนี้อย่าลืมไปลองปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน